ใก่ส like like ูงในค่ะมันยากกันแทงย่อในค่ะเนาะเหมือนในฮาก็กติเฮ็ดกินไก่ผัดริกไทยดำในค่ะเนาะไก่โคในค่ะเนาะฮาก็มกตอยเครืองอันเฮาแฮนไว้ในค่ะเนาะอันใน้กติเป็นหมักพริกดในค่ะเนาะไทยเขาเ็ติเขาว่าพริกหวานในค่ะเนาะหรือว่าพริกหยกในค่ะเนาะมันเ็ติเป็นหมักพริกจ้าอยใหญ่ๆอันมันเผ็ดค่ะเนาะ มีสามสีใน่นาะสีเหลืองยวก็สีแหลงสีเขียวใน่เนาะเขาก็มาซอยไว้จังไหนหน่ค่ะยวก็อันในซําต่เป็นพักมีแหลงใน่นาะแต่ว่ามันมันจะพักมีแหลงค่ะนาะมันก็จะคล้ายคลพักมีแหลงหน่คนาะหอมหัวใหญ่ใน่ค่ะเนาะยาก็ตมีเนื้อไก่ใน่เนาะเนื้อไก่เนี่ก็เขาก็ซ้อยไว้ยาวหนค่ะ เรวก็อันนนก็เติดเป็นพักหมีแหลงในคะเนาะเป็นโผพักหมีอ่าพักหมีในในคะเนาะโหมันในคะเขาก็ซอยเรวก็แยกกันไว้ในคะเนาะปวยอันไหวพักหมีอันในเขาก็ใส่กําลืนในคะเนาะเรวก็อันในก็เติดเป็นพริกไทยดำไหนคะเนาะมะพร้าวปอมหลําในคะเนาะเขาก็ตําไว้จังไหนเราก็ไหนคะเนาะอันมะพร้าวปอมนี่มันติเป็นอันลิฟในคะเนาะไปไล่โคไหนคะกำไรกำอ่ากำไรเขาก็ตีมา กกำนเนาเฮาโกตีตังมองเลยค่ะเนาะเปิดไฟอ่อนๆเยอะโกตีโคละหมักพิบปอมไล้ก่อนเลยค่ะเนาะเประว่ามันเป็นหมักพิบปอมอันเท่าอําไปไลโคลเลยค่ะเนาะเฮาก็ตีมาโคอันตั้งก่อนเลยค่ะโคลให้มันหอมเลยค่ะเนาะ ค่ะหมกนายก็เลยเอานค่ะเนาะโปมันแคมเนค่ะเนาะเพราะว่าโคหิงยาวก็เฮาก็เตใส่อาเนื้อกไก่เฮานค่ะเนาะอ่าน้ํามันน้ําโใส่ยาวนค่ะเนาะเพราะว่าเนื้อกไก่น่ามันมีมันนค่ะเนาะมันปานหนังมันค่ะเนื้อกไก่นมันนํานค่ะเนาะกํานเฮาก็เปิดไฟแงนึงนค่ะ ก็เปิดไฟก็อย่าเปิดแห้งกําเดียวไหนค่ะเนาะก็เปิดขึ้นมาอีกหน,นึ่งหน่อยคะ่ะเพราะว่าเปิดแห้งไหนมันติดแคมนี่ค่ะเนาะเขาก็ติดเปิดไฟอ่าลอยๆแล้วก็โควให้น้ำมันไก่ออกมาหน่อยคะ่ะ น,น้ำมันมันออกมาอีกอีกเยี่ยงไหนก็ไม่เท่ากับเฉลยไขโห้พักมีแรงอันเท่าซอยเลยเหมือนกันเนาะ ก็เกรีคให้พับหมี่หนึ่งครับซุกมาอีกหนึ่งก่อนเนะจ๊ะสวัสดีครับรอเนี่ยค่ะอะตัวแสบข้าวกระไม่เขาก็โคนเลืออไก่เขาก็ซุกมะเย้าเนี่ยเขาก็ติดใส่หมักพริกตั้งผักหมี่อ,าอ,อนน่าผักหม,มี่แดงอันเี้ห้อยไว้ไหนคะเนาะอันนเน้นผักไหนคะเนาะเน้นไก่เลยค่ะ <ฮ Carry S 1> <ก S 2> เดีเ๋ยวก็ใส่ชซอสค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะเดียวก็ใส่น้ำปลาค่ะเยวก็ใส่เกลือหวานอีกนึงค่ะ เรวก็ผงเนื้อกไก่อีกหนึ่งค่ะกำเน็เราก็ติดเปิดไฟแห้งเลยค่ะเนาะเรวก็โคค่ะเราก็โคแทงกำหนึ่งเลยค่ะเนาะให้อาอาหลับริศเ,เขาพักเขาฝุ่นค่ะเนาะ คนน่ะในอ่าพักเขาก็เสิร์ฟเนี่ยต้องใเขาก็ใส่พักหมี่ค่ะเนะาะแล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็ปิดไฟอะไรแล้วในค่ะค่ะผงยอะไรแล้วในค่ะในก็มาถอดใส่วานในค่ะ ไงค่ะเนาะไก่ผัดพริกไทยดำเขาก็ไล่เย้าไงค่ะก็ไหนก็กินไลน่เย้าไงค่ะเนาะสังเกตว่าไปก็เอาเกี๊คลิปนั่นเนก็จอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดนิดนึงไงค่ะเนาะก้อยิ้มจมใหญ่ๆน้ำๆค่ะในสูงค่ะ